บ้านเราประชาธิปไตยใช่ไหมคะ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้น ดิฉันพูดได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าดิฉันอยู่ที่ประชาธิปไตยใช่ไหมคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอสอสอท่านที่สอบตก ชมดิฉันว่า คุณพิมรี่พายกล้าหาญที่จะบอกคุณทักษิณแบบตรงๆ ดิฉันจะกล้าหาญ ให้ท่านดูค่ะ เริ่มเลยนะคะ ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือท่านเรียนมาเป็นหมอ แต่แก่ไปเป็นหมาคะ ท่านเลียดิฉันเก่งมาก ถ้าดิฉันกล้าหาญอย่างที่ปากท่านพูดจริง ทำไมตอนที่ดิฉันทำโซลาร์เซลล์ ดิฉันขุดบ่อบาดาล ดิฉันติดไฟคลองเตย ดิฉันทำเตียงสนาม ทำไมท่านไม่ชมว่าดิฉันกล้าหาญบ้างล่ะคะ ท่านอุตส่าห์แบกสังขารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมคะ ว่าท่านแบกสังขารวัยชราของท่านเนี่ย ขึ้นจากตัวเมืองเชียงใหม่ 300 กิโลเมตร ด้วยความบุกบั่น ขึ้นไป บนดอยอมก๋อย เจตนาเพื่อจะจับผิดการทำบุญของดิฉันท่านจำได้ไหมคะ เมื่อท่านจับผิดแล้วท่านปลุกปั่นยุยง พูดจาไม่หยุดเหน็บแนมแดกดันดิฉันและพูดให้ตนและพวกของตนเข้าใจดิฉันผิด ท่านจำได้ไหมคะ วันนี้ท่านไม่เขินเหรอคะ ที่ท่านมาชมดิฉัน ท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ เขามีแต่ไม้ซีกนะคะ งัดไม้ซุง ดิฉันไม้ซีก ของงัดกาฝากค่ะ จะไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่าน ถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวกาฝากมันจะมาขออาหารจนเคยตัวค่ะ แต่ก็ไม่น่าจะทันนะคะ อายุปูนนี้แล้ว ท่านคะ สรุปแล้วเนี่ย ท่านล่าล้านชื่อเนี่ย เพื่อจะไล่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ท่านล่าได้หรือยังคะ ถ้าท่านยังล่าไม่ได้นะคะ ท่านใส่ชื่อดิฉันล้านครั้งเลยค่ะ ไม่ได้ไล่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ไล่ท่านออกจากประเทศนี้ค่ะ ดิฉันงงกับความแก่และไร้สาระของท่านมาก ฝากอีกเรื่องนะคะ ถ้าท่านคุณหมอสสสอบตกยืนคู่กับหมอปลา ดิฉันไหว้หมอปลาค่ะ อ๋อ ฝากอีกท่านหนึ่งนะคะ ฝากถึงพี่แขกคำผกานะคะ หนูชอบพี่มากเลยค่ะพี่ติดตามมาตลอดเลยค่ะดูทุกคลิปเลยค่ะพี่ หนูดูพี่ทุกคลิปเลยค่ะ แต่ก็ทำอะไรให้เปลี่ยนแปลงอย่างที่พูดไม่ได้สักที ถ้ามีคนแบบพี่สัก10 คนเนี่ย ก็ไม่เหงาหูดีนะคะ